กราบสวีดัสสวัสดีครับท่านผู้ชม คอหวยพารวย ชาแนล แนวทางเสี่ยงโชค เลขเด็ดเลขดัง อัปเดตทุกทุกวันนะครับ มาพบพ่อเหมือนเดิมอีกเช่นเคยนะครับ ท่านผู้ชมที่เคารพ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ หลายสำนักหลายอาจารย์นะครับ ที่ให้ข้อมูลเรามานะครับ แค่แนวทางเท่านั้นนะครับท่านผู้ชม บนล่างนะครับ บนนะครับ สองตัวให้มานะครับ แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดสอง แปดหนึ่ง แปดสี่ แปดสอง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง ห้าหนึ่ง หกหนึ่ง นะครับ ล่างนะครับ สามเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สอง เจ็ดสอง หนึ่งสอง สามเจ็ด เก้าเจ็ด ศูนย์แปด ศูนย์สอง เจ็ดสอง หนึ่งสอง นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นี้นะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ คูเมืองนะครับ คูเมืองนะครับ ชุดปลดหนี้นะครับ ให้มานะครับท่านผู้ชม สี่สองเจ็ด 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 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ชุดปลดหนี้คูเมืองนะครับ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ ท่านผู้ชมเป็นแค่เพียงแนวทางนะครับ ชอบเลขไหน ชอบอาจารย์ไหน ชอบสำนักไหนนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ งวดวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์หกห้า นะครับ ยังอยู่กับคูเมืองนะครับ คูเมืองนะครับ เพชรไดมอนด์นะครับ คูเมืองเพชรไดมอนด์นะครับ สองหนึ่งเจ็ด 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 นะครับ เป็นแนวทางเสี่ยงโชคนะครับ ชอบก็จัดเลยนะครับท่านผู้ชม ขอบคุณเจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ที่ให้ข้อมูลดีๆเรามานะครับนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงโชคกันนะครับ ชาแนลของเราแค่สื่อกลางนะครับ ท่านผู้ชมเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ ชอบก็จัดไม่ชอบก็ผ่านนะครับ ผิดถูกไม่ว่ากันนะครับ สุดท้ายและท้ายสุดนะครับท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับ จะได้เป็นกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันทุกทุกวันนะครับ โชคดีมีโชคนะครับ ปลดหนี้ปลดสินทุกทุกท่าน สวัสดีครับ รวยรวยรวยเฮงเฮงเฮง